ดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็มาที่ ภูตะวันแคมป์นะครับ วันนี้ ฝนตกนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะมีลมและฝนเราได้ทำการ กาง ผ้าใบนะครับ เราได้ทำการกางผ้าใบมีลมพัดด้วยนะครับ มีลมพัดด้วยนะครับนี่บรรยากาศลม นะครับ เราได้กาง ผ้าใบคลุมรถของเรานะครับ บรรยากาศ เปียกไปหมดเลยนะครับชุ่มฉ่ำเลย แต่ว่าบ้านน้อยบนรถของเราก็ยัง ยังพออยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็ ตรงนี้สามารถที่จะขึ้นไป อยู่ได้อยู่นะครับเพราะว่าเรา กาง ตรงนี้ทั้งหมดเลยก็จะขึ้นไปนั่งตรงนี้นะครับ มีบรรยากาศ พายุเข้านะครับ พายุเข้าอย่างแรงเลยครับ